สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับรายการมือใหม่หัดเทรดทองคำ EP 3 กัน วันนี้นะครับเราเรียนรู้กันเรื่องของการดูเทรนด์นะครับดูแนวโน้ม 3 รูปแบบนะครับแล้วก็เรื่องของการตีแนวรับแนวต้านไปแล้วนะครับใน EP 1 และ EP 2 เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เรื่องของการตีเส้น trend line กันนะครับหรือว่าการตีเส้นแนวโน้มนั่นเองนะครับจะตีอย่างไรนะครับบางท่านยังสับสนว่าจะลากจากสวิงไหนนะครับแล้วก็ต้องลากสัมผัสกันกี่จุด แล้วเส้นแนวโน้มหรือว่าเส้น trend line เนี่ยมีประโยชน์อย่างไรบ้างนะครับบางท่านอาจจะแบบคิดว่าแค่ตีดูแนวโน้มอะไรแบบนี้เนาะนะครับแต่จริงๆมันมีมากกว่านั้น เดี๋ยววันนี้นะครับนิวจะมาพาทุกท่านเนี่ยไปดูกันนะครับว่าการใช้เส้น trend line เนี่ยนะครับบอกในเรื่องของการเข้าเทรดอย่างไรนะครับให้กับเราเพิ่มเติมได้บ้างนะครับรวมถึงเราสามารถใช้อ้างอิงเป็นแนวรับแนวต้านนะครับอย่างไรนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่หน้าจอกันนะครับผม ตอนนี้นิวอยู่ที่หน้าจอทองคำนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับก็มีตีเส้นนะครับให้ดูบ้างแล้วเนาะนะครับเป็นตัวอย่างก็หลายๆคนเนี่ยนะครับที่เป็นคนใหม่นะครับยังไม่รู้ว่าประโยชน์ของ trend line คืออะไรนะครับเดี๋ยวนิวจะอธิบายคร่าวๆเอาแบบกระชับแล้วก็เข้าใจง่ายเลยนะครับเส้น trend line หรือว่าเส้นแนวโน้มเนี่ยนะครับเป็นเส้นที่จะบ่งบอกในเรื่องของเทรนด์ให้กับเราได้นะครับหรือบ่งบอกในเรื่องของการหาจุดสัมผัสนะครับเพื่อมองแนวรับแนวต้านได้ประโยชน์ของเขาเนี่ยนะครับแน่นอนว่ามันมีเยอะแน่นอนบางทีนะครับเราอาจจะเห็นหลายๆคนที่เทรดกราฟเปล่านะครับแล้วใช้แค่เส้น trend line เส้นแนวรับแนวต้านนะครับก็เทรดทำกำไรได้แล้วอันนี้เป็นเหมือนกันเลยนะครับก็คือถ้าเราใช้เส้นแนวโน้มเส้น trend line เนี่ยนะครับเริ่มชำนาญแล้วตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพนะครับในการมองโอวิวนะครับหรือว่าภาพรวมของแนวโน้มมากขึ้นนะครับว่าตอนนี้เรากำลังเข้าเทรดในแนวโน้มไหนนะครับกราฟมีการ breakout หรือเปล่านะครับหรือว่าตอนนี้นะครับเทรนเนี่ยยังเป็นขาขึ้นขาลงหรือเป็นในรูปแบบไหนดังนั้นเนี่ยประโยชน์ของการใช้เส้น trend line นะครับมีเยอะเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการใช้งานกันสำหรับการใช้งานนะครับตรงนี้ก็จะให้ทุกท่านเนี่ยดูใน Trading View หรือว่าจะดูใน MT4 MT5 ก็ได้นะครับที่ทุกท่านใช้ดูกราฟกันอยู่เนาะนะครับแต่ตรงนี้นิวจะอ้างอิงจากการดู Trading View แล้วกันนะครับเพราะว่าใน Trading View เนี่ยเครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตรงนี้ทุกท่านสามารถมาดูตามนะครับในแถบเครื่องมือได้เลยเนาะนะครับนะครับในแถบเครื่องมือของ Trading View ของ New เนี่ยนะครับตรงนี้ไอคอนตรงนี้เนาะเข้ามานะครับกดคลิกตรงนี้ได้เลยเสร็จแล้วนะครับให้ติ๊กนะครับตรงนี้ไว้ได้นะครับอาจจะติ๊กเป็น favorite ไว้ก็ได้นะครับตรงนี้จะเขียนเป็นเส้นแนวโน้มหรือว่าเส้น trend line ใครที่เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเนี่ยนะครับก็จะ ขึ้นชื่อว่าเส้นแนวโน้มนะครับดังนั้นตรงนี้ทุกท่านสามารถใช้ เส้นแนวโน้มนะครับในการมาจำลองนะครับในการตีเส้น trend line กันได้เลยโอเคนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวนิวจะขอ delete ออกไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันเนาะนะครับในเรื่องของการใช้เส้น trend line นะครับผมอันดับแรกเลยนะครับเราต้องรู้เรื่องของเทรนด์ก่อนนะครับว่าที่เรากำลังจะลากกันเนี่ยเรากำลังมองเทรนด์อะไรนะครับเทรนด์ขาลงเทรนด์ขาขึ้นดังนั้นเนี่ยนะครับในการมองเส้น trend line เนี่ยหรือว่าเส้นแนวโน้มเนี่ยเราตีเพื่อหานะครับในการทดสอบนะครับแนวรับแนวต้านต่างๆ หรือไว้หาไว้มองนะครับในเรื่องของเทรนด์เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยถ้านิวจะมองนะครับในการมองเทรนด์อย่างตรงนี้นิวลากจาก swing high ที่1นะครับมาที่ swing high ที่ 2 แบบนี้สมมุติว่าตรงนี้นิวลากผ่านมาปุ๊บจุดสัมผัส 1 กับ2เนี่ยนะครับแล้วนิวยืดเส้นด้านขวานะครับแบบนี้มานะครับจะเห็นได้ว่าหลายๆคนเนี่ยติดปัญหาแบบนี้นะครับคือถ้าลากจุดสัมผัสที่ 1 และจุดสัมผัสที่ 2 แบบนี้เนี่ยบางครั้งมันจะมีการหลับแลบเขาเรียกว่าแบบเหมือนกราฟมันแกว่งขึ้นไปนะครับเสร็จแล้วดึงกลับเข้ามาในกรอบแบบนี้นะครับนิวจะให้ trick อย่างหนึ่งก็คือให้ทำการอัปเดตเส้นอัปเดตเส้นคืออะไรนะครับก็คือปกติเนี่ยเราจะใช้จุดอ้างอิง 1 จุดอ้างอิง2เนี่ยนะครับลากผ่านมาเนาะนะครับทีนี้ถ้ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับคือกราฟเนี่ยนะครับมีการแกว่งตัวขึ้นไปเสร็จแล้วดึงลงมาขึ้นไปดึงลงมาอยู่ใกล้ๆเส้นแบบนี้นะครับให้เราทำการนะครับลากนะครับจุดสัมผัสที่1เนี่ยนะครับแล้วก็เปลี่ยนจุดสัมผัสที่2เนี่ยนะครับมาเป็นล่าสุดแบบนี้ทุกท่านเห็นภาพตามกันเนาะนะครับจะเห็นได้ว่าก่อนหน้านะครับนิวใช้จุดสัมผัสที่ 1 กับ 2 แบบนี้นะครับกรณีที่เขาเนี่ยทดสอบไม่ผ่านแล้วลงต่อนะครับแบบนี้เรายังใช้จุดสัมผัสเดิมได้ดังนั้นก็ถามว่าเราเล่น sell ตรงนี้ได้ไหมได้แน่นอนดังนั้นเนี่ยถ้าจะใช้ trend line นะครับในการเข้า set up sell ก็จะได้เป็นในรูปแบบนี้นะครับก็คือแบบนี้นะครับก็คือเราจะเข้าจำลองนะครับสถานะ short นะครับหรือว่า sell position นะครับสมมติว่าเราจะอ้างอิงนะครับ1 2ปุ๊บเราเล่น sell ตอนที่ทดสอบครั้งที่ 3 ก็อาจจะวาง stop loss นะครับสมมติว่านิวจำลองไว้สัก 500 จุดนะครับจำลอง stop loss ไว้ 500 จุดแล้ว TP เนี่ยนะครับสมมติว่านิวเอาแค่ตรงแนวรับนะครับหรือว่า swing low ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับนิวจะบวกทั้งหมดอยู่ที่ 1,250 จุด เอาประมาณนี้แล้วกันเนาะคร่าวๆนะครับ คิดเป็น risk reward ratio ประมาณสัก 2.5R แต่ถ้าสมมติว่าแนวโน้มเนี่ยนะครับยังเป็นขาลงอยู่นะครับนิวมา take profit ที่ swing low ด้านล่างเนี่ยนะครับนิวจะบวกอยู่ที่ 2,500 จุดนะครับคิดเป็นสัดส่วนเนี่ยเกือบ 5R เลย ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าเราเล่นตามแนวโน้มนะครับเล่นตามเทรนด์ข้อดีของการใช้เส้น trend line อย่างที่ได้บอกนะครับอย่างแรกเลยคือเราสามารถดูนะครับในเรื่องของเทรนด์ได้นะครับว่าตอนนี้เทรนด์ที่เป็นขาลงเนี่ยนะครับเราจะเล่น sell กันตรงไหนนะครับบางทีเนี่ยเราอ้างอิงจากแนวรับแนวต้านเนาะนะครับถามว่าเห็นภาพไหมเห็นภาพ แต่ถ้าสมมติว่าเราตีเส้นแนวรับแนวต้านไปด้วยนะครับแล้วก็ตีเส้นแนวโน้มหรือว่าเส้น trend line ไปด้วยเนี่ยนะครับปุ๊บเช่นตีแบบนี้เนาะนะครับปุ๊บมันจะมีตัว confirm นะครับพูดง่ายๆนะอย่างตรงเนี้ยนะครับถ้านิวนะครับใช้ตัวของเส้น trend line บวกกับตีตัวของแนวต้านนะครับเส้นแนวต้านเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับจะเห็นได้ว่ามันมีตัว confirm เพิ่มขึ้นแล้วนะครับจากเดิมที เราไม่เคยใช้เส้น trend line เนี่ยนะครับก็อาจจะดูแค่แนวรับแนวต้านถามว่าได้ไหมได้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามีตัว confirm เพิ่มล่ะก็เป็นเส้นแนวโน้มแบบนี้นะครับแสดงว่าเรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วนะครับแทนที่แบบเส้นแนวต้านบางทีเราอาจจะกังวลว่ามันจะเบรกต่อหรือเปล่าหรือว่าจะผ่านแนวต้านนะครับขึ้นไปแนวถัดไปหรือเปล่าแต่ถ้าสมมติว่าเรามีเส้นแนวโน้มหรือว่าเส้น trend line แบบนี้นะครับในการ confirm สัญญาณแบบนี้นะครับก็จะทำให้เราเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นนั่นเองทีนี้นะครับเราจะเข้า sell เข้า buy กันตรงไหนนะครับในเรื่องของทฤษฎีนะครับของการใช้เส้น trend line เนี่ยนะครับอย่างแรกเลยคือเราจะต้องหาจุดสัมผัสนะครับอย่างน้อย2จุดขึ้นไปนะครับในการอ้างอิงอย่างที่นิวให้ดูนะครับอย่างตรงนี้นะครับจะเป็น swing high ที่1แล้วก็ swing high ตรงนี้เป็น swing high ที่2แน่นอนว่า เราเนี่ยนะครับก็จะมีการอ้างอิง2จุดนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเรามาเข้าจุดที่ไหนครับจุดที่3นะครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าเทรดจุดที่3จุดที่4เนี่ยได้หมดเลยนะครับอย่างน้อยจะต้องมีการจุดมีจุดสัมผัสหรือว่าจุดอ้างอิงอย่างน้อย2จุดอันนี้คือเราเข้าจุด swing high ที่3เนาะก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้นะครับกราฟปรับตัวลงมาเป็นเทรนขาลงนะครับเรารอจังหวะกราฟเด้งเด้ง sell นะครับในกรณีเป็นเทรนขาลงใครยังไม่ไปดูเรื่องของเทรนนะครับไปดูใน EP 1 ก่อนนะอันนี้นิวแนะนำเรื่องของเทรนไปทั้งหมดนะครับจะได้เข้าใจเพิ่มเติมแบบนี้นะครับแสดงว่าเป็นไงฮะเราบวก 2,500 จุดนะครับก็ถ้าปิดกำไรไปนะครับก็รอรอบใหม่นะครับคือพูดง่ายๆเราจะ sell จนกว่าจะเปลี่ยนแนวโน้มนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยในตรงนี้เนาะเราอัปเดตเส้นนะครับก็จะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยนะครับจะเริ่มมีการ breakout นะครับหรือว่าเปลี่ยนทิศทางนะครับก็คือตอนที่เขาเนี่ยเริ่มมีการผ่านบริเวณแนวต้านนะครับ 1,820 ขึ้นไปนะครับหรือว่าตรงแนวต้านตรงนี้นั่นเองนะครับนี่ตรงนี้เนาะตรงนี้จะเป็นเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการเกิด breakout แนวต้านก่อนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยมีการ confirm นะครับโดยการเบรกตัวของแนวต้านถัดไปนะครับอยู่ที่ระดับประมาณสักช่วง 1,830 นี่ตรงนี้เนาะก็จะมีการเบรกแนวต้านถัดไปดังนั้นเนี่ยแน่นอนว่าถ้ากราฟนะครับมีการปรับตัวย่อลงมาไม่ว่าจะเป็นแนวนี้หรือว่าแนวนี้นะครับเราอาจจะต้องหยุดนะครับในการเทรดหน้า sell ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะรอจังหวะในการที่เขาเนี่ยเด้งขึ้นไปแนวถัดไปแล้วค่อย sell อาจจะมาเล่น buy ก่อนก็ได้แถวบริเวณแนวรับไม่ว่าจะเป็นแนวนี้หรือว่าแนวรับตรงนี้ในการเล่น buy ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับแต่ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราจะจำลองอย่างที่บอกนะถ้ามีการลากจาก swing high 1 high 2เนี่ยแล้วกราฟมันเกิดภาพก่อนหน้านะครับที่เราเล่น sell กันไปเนี่ยแบบนี้แล้วมันลงมาแล้วนะครับเช่นมันลงมาแล้วแบบนี้เราก็อัปเดตเส้นมาที่ตรงนี้นะครับพูดง่ายคือถ้าทดสอบเนี่ยนะครับแล้วมันเกิดภาพแบบนี้เลยเช่นเกิดภาพ sell นะครับแบบในอดีตที่เขาเคยลงมาเนี่ยนะครับตรงเนี้ยปุ๊บเราก็ยังคงมอง sell เหมือนเดิมนะครับเช่นแบบตรงนี้ถ้าสมมติว่าเขาทดสอบแล้ว เกิดภาพในการดึงกลับเปลี่ยนแท่งเนี่ยไม่ผ่านเส้นเนี่ยก็ยังมองลงถูกไหมแต่อันนี้เขาเบรกขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็จะพักหน้า sell พูดง่ายๆคือทับมือก่อนเราค่อยรอดูdirection ต่อไปว่าจะปรับตัวขึ้นนะครับไปก่อนหรือเปล่านะครับหรือว่าแค่เด้งทดสอบแนวต้านไม่ผ่านแล้วก็รอจังหวะ sell ใหม่แบบนี้อีกทีหนึ่งจะได้ทำให้เราเนี่ยมีจังหวะในการเข้าเทรดที่ดีมากขึ้นไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะติดออเดอร์ sell ด้านล่างได้นะครับหลายๆคนอาจจะติดปัญหาเรื่องของเราก็เทรดตามเทรนด์นะเทรดตามแนวโน้มนะแต่ทำไมบางทีเนี่ยกลายเป็นว่าเราเทรดตามแนวโน้มนะครับแล้วติดลบอันนี้เป็นสาเหตุปัจจัยหนึ่งนะครับที่หลายๆคนได้เจอกันนะครับก็คือเราเนี่ยนะครับไปเข้าตอนที่มันเกิดสัญญาณกลับตัวยกตัวอย่างเช่นถามว่าถ้านิวเอา RSI ไปใส่ MACD ไปใส่ Sto ไปใส่เนี่ยตรงนี้นะครับจะเกิดสัญญาณ bullish divergence นะครับเกิดขึ้นแน่นอนว่ากราฟเนี่ยเป็นขาลงนะครับแต่มันมีจังหวะกลับตัวหรือว่า rebound นะครับในช่วงบริเวณแนวรับที่มีนัยยะตรงนี้ให้ระวังไว้นิดนึงเนาะนะครับก็พยายามถ้ามันมีการเบรกเส้นแนวต้านขึ้นนะครับมีการ breakout เบรกผ่านแนวต้านเนี่ยให้ชะลอฝั่ง sell แล้วก็ไปรอดูแนวถัดไปถ้าเป็นแบบนี้นะครับเช่นแบบถ้าเราจะมารอ sell แนวต้านถัดไปเนี่ยแถวช่วงนี้ถามว่าได้กำไรไหมได้นะครับดังนั้นเนี่ยนะครับถ้ามันมีการเบรกตรงนี้เนาะก็แค่ทับมือแล้วก็มารอ sell ตรงนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเล่น sell ตรงนี้นะครับสมมติว่าเรา sell นะครับตอนเปลี่ยนแท่งเนี่ยลงมาตรงช่วงแนวรับเนี่ยก็บวกประมาณอย่างน้อยก็พันจุดนิดๆนะครับก็ถือว่าโอเคแล้วเนาะในการเก็บกระแสเงินสดนะครับหรือว่าเก็บระยะสั้นๆเป็น day trade scalping แล้วถ้ามาแนวต้านถัดไปนะครับอย่างที่บอกก็อาจจะมารอติดตามนะครับในการเล่น sell เหมือนเดิมจนกว่านะครับจะมีการเปลี่ยนแนวโน้มจริงๆนะครับอย่างตรงนี้มันเป็นแค่การเด้งทดสอบ rebound ในช่วงทองตรงนี้เนาะหรือเราใช้เส้นแนวโน้มเนี่ยมากำหนดเลยนะครับจากตีจากจุดอ้างอิงสัมผัสที่1ปุ๊บลากผ่านสัมผัสที่2แบบนี้ปุ๊บเราจะมา confirm ในการหลุด sell เนี่ยตรงนี้ก็ได้เช่นแบบเราเข้า sell นะครับตอนที่เขาหลุดเส้น trend line หรือว่าเส้นแนวโน้มเนี่ยตรงนี้ปุ๊บ stop loss นะครับสมมติว่าวาง stop loss เหนือให้แล้วก็วาง TP TP สมมติว่านิววางไว้ตรงนี้นะครับ ตรง low เนี้ยนะครับอันนี้ก็บวกประมาณสัก 2,000 จุด stop loss 700 จุดนะครับวางไว้เหนือ high นะครับแล้วก็ TP 2,000 จุดก็ประมาณเกือบ 3R แบบนี้ก็ถือว่าโอเคเห็นไหมก็คือแบบเรากำหนดเนี่ยโดยใช้ตัวของเส้น trend line เข้ามานะครับก็คือจาก swing low ที่1นะครับลากผ่าน swing low ที่ 2 แบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็มาหาจังหวะตอนที่กราฟเนี่ยมีการหลุดเส้นลงมานะครับเข้าออเดอร์แล้วก็วาง stop loss TP ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ปล่อยเลย อันนี้เป็นการเล่นตามแนวโน้มนะครับจนกว่าจะมีการยก low นะครับหรือว่าทำ high ที่สูงขึ้นเนี่ยตามหลักทฤษฎีดาวเนี่ยหรือว่าตามที่เราเรียนเรื่องเทรนด์กันมาเนี่ยก็ค่อยเปลี่ยนแนวโน้มหรือว่าเปลี่ยนมุมมองในการเทรดดังนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับจำง่ายๆถ้าจะตีนะครับในการมอง sell ตีจากด้านบนนะครับก็คือถ้าเรามอง sell นะให้ตีจากสวิง1มาที่สวิง2นะครับแล้วก็เข้าตรงที่สวิง3 4นะครับแบบนี้ในการเข้าออเดอร์นะครับ ส่วนถ้าจะมอง buy เช่นเราจะเล่น buy เนี่ยนะครับก็ให้ตีจาก swing low นะครับยกตัวอย่างอย่างล่าสุดทองคำที่มีการปรับตัวขึ้นแล้วมีการย่อลงมานะครับทองนะครับย่อมาตรงนี้เห็นไหมฮะมีการสัมผัสนะครับกันเนี่ยนะครับก็ตรงนี้นะครับนิวลากผ่านจาก swing low ที่1แล้วก็ swing low ที่2นะครับก็คือตรงนี้เสร็จแล้วนิวมาเข้าตอนที่กราฟเนี่ยนะครับมาสัมผัส swing low ที่ 3 เห็นไหมแบบนี้เลยปึ๊บ อันนี้คือวาง setup นะครับวาง setup ให้ดูนะครับแบบนี้อันนี้คือนิวให้ sig ไปด้วยนะนะครับแถวช่วงนี้เลย 1885 แนวรับตรงนี้นะครับเป็นเพราะว่าตรงนี้นะครับมีสัญญาณจากเครื่องมือ Gold Hunter ของนิวด้วยนะครับแล้วก็ในการทดสอบแนวรับนะครับจากเส้น trend line ตรงนี้ด้วยนะครับที่นิวเอามาแบ่งปันแล้วก็แชร์ให้ดูนะครับอย่างตรงนี้ถ้าเราจะวาง setup เช่นแบบวาง stop loss 500 จุด TP สมมติว่านิวเอาวางไว้ 1,900 นะครับแนวที่เขาเบรกลงมาเนี่ยอันนี้นิวก็ได้ไปแล้ว 1,300 จุดเห็นไหมอันนี้คือแบบสามารถทำกำไรง่ายๆนะครับโดยการใช้เส้นแนวรับแนวต้านนะครับแล้วก็เส้น trend line เข้ามาเนาะนะครับดังนั้นก็คือบางครั้งเนี่ยในเรื่องของการเทรดนะครับเรา หาอะไรที่มันเรียบง่ายเนี่ยนะครับไม่ต้องแบบใช้ indicator หลายตัวหรือแค่เรามองแนวรับแนวต้านออกนะครับมองเทรนด์ออกมองแนวโน้มออกเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็จำให้ดีนะครับว่าถ้าเราจะเล่น buy นะครับเป็นไงฮะตีจากด้านล่างนะครับ low 1 low 2มาเข้า low 3เห็นไหมจะไม่ง่ายนะครับ low 1 low 2นะครับมาเข้า low 3หรือย่อลงมานะครับไม่หลุดเข้า low 4ได้ดังนั้นเนี่ยต้องมีจุดอ้างอิงนะครับหรือว่าจุดสัมผัสอย่างน้อย 2 จุดขึ้นไปนะครับอันนี้ก็เป็นการเล่นมอง buy นะครับตีจากด้านล่างถ้าจะมอง sell นะครับหรือว่าแนวโน้มขาลงเนี่ยนะครับให้ตีจาก swing high ด้านบนนะครับลากผ่านมานะครับยกตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี่ตรงนี้เนาะนะครับลากจาก swing high 1นะครับลากผ่าน swing high 2นะครับก็คือจุดสัมผัส 1 2 จุดอ้างอิง 1 2 แบบนี้นะครับแล้วก็มาเข้าจุดที่ 3 ที่นิวจำลองให้ดูเห็นไหมก็จะตีจากด้านบนลงมานะครับแล้วก็เข้า order sell นะครับส่วนฝั่ง order buy ก็ตีจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนอย่างน้อยจะต้องมีจุดอ้างอิงอย่างน้อย 2 จุดขึ้นไปก็ประมาณนี้เนาะทุกท่านสำหรับการใช้ตัวของเครื่องมือ Trend Line นะครับเดี๋ยวในEP หน้านะครับนิวจะแนะนำเรื่องของการมองกรอบ Channel ทีนี้คืออันนี้นิวมองให้เอาให้ทุกท่านเนี่ยเห็นภาพกันก่อนว่าถ้าจะเล่นตามแนวโน้มอย่างเดียวเลยนะครับโดยใช้เส้น Trend Line 1เส้นนะครับ อาจจะดูแนวรับแนวต้านประกอบก็ได้นะครับแบบนี้นะครับก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะครับเดี๋ยว EP หน้านะครับEP ถัดไปเนี่ยนะครับนิวจะสอนเรื่องของการใช้ตัวของ Parallel Channel นะครับหรือว่าการตีกรอบคู่ขนานกันเนี่ยนะครับในการมองเล่นทั้ง buy ทั้ง sell เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเล่นตามเทรนด์หรือว่าเล่นกับตัวเนี่ยจะมองยังไงนะครับแล้วก็เทรดอย่างไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันใน EP หน้านะครับผม